สวัสดีครับ เจออีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็รับซื้อด้วยแล้วก็หาซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาแกะกล่องกันดูนะครับว่าของในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูคร่าวๆนะครับ เหรียญในกล่องไม่ใช่เหรียญหายากมากมายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว จุดประสงค์ในการทำคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อให้ดูเหรียญนะครับ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าเหรียญอ่ะ มันราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ อาจจะไม่เข้มข้นอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนที่ ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับ ผมซื้อเท่าไหร่ผมขายออกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่าเหรียญในกล่องเนี่ยผมได้มากี่เหรียญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายผมจะเฉลยว่ากล่องนี้ผมซื้อมากี่บาทนะครับ ลองทายกันเล่นๆนะครับว่า ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ซื้อมาจากพ่อค้านะครับ นี่นะครับก็เป็นพ่อค้ารายใหญ่เลยนะครับ ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับ ก็คือผมก็ซื้อกับน้องท่านนี้บ่อยนะครับ เขาก็เป็นพ่อค้ารายใหญ่นะครับ เชียงใหม่ เชียงใหม่ของเยอะนะครับ เชียงใหม่เหรียญที่ระลึก เชียงใหม่แพร่นะครับ เหรียญจะเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าทางภาคใต้ก็จะจะเป็นสงขลานะครับ ที่ที่ตามความรู้สึกผมนะครับ ก็เหรียญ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 ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าได้เหรียญอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่า ในในกล่องเนี่ยราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้ดูสลิปนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่บอกก่อนนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ ใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่เลื่อนไปดูเลยก็ได้ครับว่าว่าตอนจบราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใคร อยากจะลุ้นนะครับ อยากจะดูเหรียญด้วยก็มาดูด้วยกันเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมานับให้ดูว่ากี่เหรียญนะครับ นี่ค่อนข้างจะหนักนะครับ ผมโยนกล่องไว้แล้ว จะให้ดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันตอนท้ายนะครับ ว่าการรับซื้อเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีราคาอยู่เดี๋ยวแกะออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรู้ว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายนะครับ นี่ เดี๋ยวเอาราคาติดติดกับใบมีดไว้ก่อน เดี๋ยวหงายราคาให้ดูนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ ใช่ราคาหรือเปล่า อ่าใช่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เป็นเหรียญสองบาทนะครับ เป็นเหรียญสองบาทวาระต่างๆนะครับ คละสภาพมานะครับ เป็นผ่านใช้ด้วยเป็นเก่าเก็บด้วยนะครับ นี่ ได้มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเล่นๆนะครับว่า ว่าได้มาเท่าไหร่นะครับ กี่เหรียญเดี๋ยวผมขอหาอุปกรณ์ใส่สักเล็กน้อยนะครับ อุปกรณ์ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับ โต๊ะทำงานผมค่อนข้างจะรกสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าหนึ่งเป็นเหรียญเป็นเหรียญสองบาทหมดเลยนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่บางเหรียญก็สวยนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ด เยอะเหมือนกันนะครับหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่ หกสิบห้าหกสิบหกแต่ว่าเป็นวาระซ้ำๆกันนะครับหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า แปดสิบแปดสิบเอ็ด แปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่ แปดสิบห้าแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสองแล้วใกล้หมดแล้วครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญสองบาทแบบนี้หลายๆท่านเคยสอบถามผมกันเข้ามานะครับว่าเหรียญละเท่าไหร่นะครับ เหรียญละเท่าไหร่ ผมเหรียญสองบาทอ่ะผมจะไม่ค่อยได้รับซื้อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคามันไม่สูง มีแค่วาระสองวาระที่ราคาสูงนะครับ ก็บ้านเล็กบ้านใหญ่ ก่อนหน้านี้คู่ละสองร้อย แต่ตอนเนี้ยคู่ละไม่ถึงร้อยแล้วนะครับ ก็คือราคาก็มีการปรับลดลงนะครับ ชุดหนึ่งอ่ะมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แบบ สี่สิบเอ็ด วาระนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เหรียญที่ได้มาในคลิปนี้ก็คือมีเพื่อนในกลุ่มเพื่อนพ่อค้าลงขายนะครับ ก็เห็นว่าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็จะลองเอามาขายดูนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เนี่ยเหรียญแบบเนี้ยที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ เพื่อนๆคิดว่าหนึ่งร้อยเหรียญผมซื้อมากี่บาทครับ นะครับ คิดในใจกันนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ มันมันอันนี้สติกเกอร์มันขาดไปนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญผมซื้อเขาขายห้าร้อยบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วเหรียญละห้าบาทแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยเหรียญแบบเนี้ยเหรียญที่บางท่านส่งมาถามผมแบบเนี้ยสองบาทแบบเนี้ย ผมซื้อได้ไม่เกินเหรียญละห้าบาทนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเหรียญพวกเนี้ยขายค่อนข้างจะยาก นะครับ ผมจะเน้นซื้อขายเหรียญที่เร็วๆเหรียญตัวติดนะครับ อันนี้คือช่องของผมนะครับ ช่องอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ก็คือถ้าแบบเนี้ยมันขายค่อนข้างจะยากนะครับ ก็คือซื้อได้ก็เหรียญละสี่บาทห้าบาทแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะขาย ผมบางท่านบอกว่าซื้อถูก ครับ ใช่ครับซื้อถูกจริงนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องซื้อถูก เพราะว่าซื้อแพงมันขายไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้นะครับ เขาลงขาย ห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยห้าร้อยบาทหนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญห้าร้อยบาท ค่าจัดส่งห้าสิบคุยกันนะครับ ก็ขอต่อรองเขาก็บอกว่าเออ คิดไปห้าร้อยยี่สิบเดี๋ยวผมขึ้นสลิปให้ดูนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยกับหนึ่งเหรียญห้าร้อยยี่สิบบาท เพื่อนๆคิดว่าราคาเหรียญมันเป็นยังไงครับ นะครับ ก็ลองคิดดูนะครับ เหมือนผมซื้อ อ่าถ้าผมเสนอราคาไปหลายๆท่านบอกเฮ้ยซื้อถูกนะครับเนี่ยราคาในกลุ่มซื้อขายจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือเหรียญสองบาทจะราคาไม่สูง ยกเว้นเหรียญสองบาท Error Coin นะครับเหรียญสองบาท Error Coin มีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปให้ดูเลยนะครับเหรียญสองบาทที่ มีราคานะครับ แบบเนี้ยเหรียญสองบาท Error Coin นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ มีเหรียญหลักหมื่นนะครับ ผมรับซื้อด้วยนะครับ รับซื้อ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวคลิปต่อไปผมเอา ผมมาทำคลิปให้ดูดีกว่านะครับ มีตัวอย่างเหรียญจริงให้ดูด้วยนะครับ อันนี้นะครับคลิปนี้ก็รีวิวเล่นๆนะครับ รีวิวให้ดูนะครับว่า ผมก็ซื้อขายอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือซื้อมาลองขายดูนะครับว่า พอจะขายได้ไหม อันนี้ผมซื้อมาห้าร้อยนะครับ ตกเหรียญละห้าบาท ผมขายออกได้เต็มที่เหรียญละไม่เกินเจ็ดบาทนะครับ ขายเจ็ดบาทก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองขายดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ผมจะลองขายดูในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ผมจะลองขาย ร้อย ร้อยกว่าเหรียญเนี่ยนะครับ น่าจะ น่าจะร้อยกว่าแหละ ผมมีของผม เติมไปอีกประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับ น่าจะ น่าจะร้อย ร้อยสิบเหรียญหรือเท่าไหร่เนี่ย ผมก็จะขายออกอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ราคาซื้อเข้ากับราคาขายออกนะครับ ใครที่เป็น เกี่ยวกับพ่อค้าทำอาชีพพ่อค้าก็พอจะเข้าใจหลักการค้าขายนะครับ ซื้อเข้า ก็คือต้องถูกกว่าขายออกนะครับ ถ้าใครเปิดร้านค้าแล้วซื้อเข้าแพงขายออกถูกนะครับ ท่านเปิดได้ไม่กี่เดือนก็เจ๊งนะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับ ก็คือเป็นธรรมดานะครับของการค้าขายซื้อขายกันต้องมีกำไรนะครับ ไม่งั้นคือเราจะอยู่ไม่ได้นะครับ ผมเน้น ซื้อจริงนะครับ ซื้อเหรียญในกระแสซื้อเร็วขายเร็ว ผมเน้นขายเร็วนะครับ ใช้ทุนไม่เยอะในการขาย หลายๆท่านอยากทำแบบผมก็จดจำเทคนิคเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วเอาเอาไปปรับเปลี่ยนทดลองกับ กับชีวิตท่านกับเทคนิคการขายของท่านนะครับ เอาสิ่งดีๆไปใช้ละกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญนะครับ ราคาห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะครับ เอาห้าร้อยยี่สิบหารกับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณสี่ สี่จุดกว่าๆนั่นแหละครับ ก็ไม่ถึงห้าบาท ก็ มาให้ดูนะครับว่าเหรียญมันราคาไม่สูงอย่างที่หลายๆท่านคิดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ